สวัสดีครับ รุ่งวิทยา
สวัสดีครับผม
ชั่งน้ำหนักผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีโอกาสชิงแชมป์เวทีมวยมาตรฐานครั้งแรกเลยไหมหรือว่า
ก็ครั้งแรกครับ
ร้อยสิบสองปอนด์
ครับ
ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน
ครับผม
เจอกับนากาดะ
ครับ
นักชกจากญี่ปุ่น ซึ่งเขาเป็นแชมป์อยู่
ผม
พรุ่งนี้เราขึ้นเวทีในฐานะผู้ท้าชิง
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อม
ก็ดีครับผม สภาพร่างกายดีครับ
อืม นากาดะนี่เขาได้แชมป์จากแวววาไหม
น่าจะใช่ครับ
ที่ที่ไปป้องกันที่ญี่ปุ่น
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เข็มขัดเป็นของญี่ปุ่นคือนากาดะพรุ่งนี้เราเจอเขาอาวุธที่เราเตรียมไปสู้เตรียมที่จะเอาเข็มขัดอยู่ที่เมืองไทยนี่เราเตรียมอะไรไปสู้กับนากาดะบ้างครับ
ก็มีลูกหนัก อ ลูกหนักครับผม แล้วก็อาศัย ลูกแก้เกมบนเวทีด้วยครับผมเขามีเร็วทุกอย่างครับ
อืม
อันตรายทุกอย่างครับ เราต้องป้องกันตัวให้ดีที่สุดครับ
อืม เราก็ดูศึกษาเกมการชกของเขามาแล้ว
ครับผม
นอกจากแข้งซ้ายทรงพลังของเราแล้วเราเสริมอะไรมาเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็น่าจะมีให้เห็นบนเวทีครับผมครับ
อืม น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างครับร้อยสิบสอง
ก็ปกติครับผม ครับปกติชั่งเช้าต่อเย็นครับ
สบายสบาย
วันนี้มาชั่งก่อนวันหนึ่งครับ
อืมชั่งก่อนวันหนึ่งก็เชื่อว่าฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ทำกิโลครับร้อยสิบสองเหรอ
ก็ประมาณ สี่ โลครับ
ว่าสี่โลห้าโลก็ปกติของนักมวยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สี่ห้าโลก็สบายสบายเตรียมตัวซ้อมกี่วันครับ
ครับผม ก็ประมาณเกือบเดือนนะครับผมประมาณ
อืม
สาม อาทิตย์กว่าครับ
สามอาทิตย์กว่ารู้ตัวว่าได้ชิงแชมป์นี่ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับผมที่เสี่ยโบ๊ทเข้ามาคุยกับทางค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองว่าให้ไปชิงแชมป์กับนักมวยครับผม
ถือว่าเป็นโอกาสทองเราเลย
ครับ
ที่มีโอกาสชิงแชมป์เวทีมวยมาตรฐาน
ครับผม
คู่นี้คิดว่าแข้งซ้ายเราเตะน็อกไหม
ก็น่าจะอยู่ครับผม เพราะก็ดูบนเวทีครับผม
อืม
ครับ
ต่อยห้ายกก็สบายๆด้วยชั่งก่อนหนึ่งวันไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาครับผม
คู่ชกเราก็เตรียมตัวศึกษาเกมการชกของเขามาเป็นอย่างดี
ครับผม
อาวุธไหนของคู่ชกที่ที่น่ากลัวที่สร้างความกังวลหนักใจให้กับเรา
เขาก็กัง กังวลแข้งซ้ายเขาเหมือนกันครับผม เขาเร็วครับผม
อืม
ครับผม เร็วทุกอย่างครับ
เร็วทุกอย่าง
ครับ
เขาเป็นมวยซ้ายเหมือนเราไหม
มวย มวยซ้ายครับผม เร็ว เตะ ลูกเตะก้านคอเขาเร็วครับ
ก็คือวัดกันเลยซ้ายเขากับซ้ายเราว่าใครจะของจริงกว่ากัน
ครับ ครับผม
ความมั่นใจพรุ่งนี้กองเชียร์มากันเยอะไหมพรุ่งนี้
วันนี้ ก็น่าจะมาเยอะอยู่ครับ
เห็น มาดามจิ้วนี่ทำเสื้อแจกทีมงานรถตู้ขนมากันเพียบเลย
ครับ ครับผม
ตื่นเต้นไหมแบบนี้
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับผม ก็ได้มีโอกาสชิงแชมป์ในเวทีมวยมาตรฐานครับผม
ก็
ก็
แน่นอนครับได้ชิงแชมป์แล้วก็กองเชียร์เยอะนี่ตื่นเต้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วตื่นเต้นนี้จะมีผลต่อเกมการชกของเราไหม
ก็น่าจะไม่มีผลครับ เพราะว่าเราก็เคยต่อยอยู่นี่ประจำอยู่แล้วครับ
เวทีราชดำเนินเราต่อยประจำอยู่แล้ว
ครับ
ยิ่งมีกำลังใจดีๆยิ่งมีเป้าหมายว่าแชมป์คือรางวัลสำหรับผู้ชนะในวันพรุ่งนี้ยิ่งคึกเหิมมา
ครับ ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยชาว เอฟ ซี และลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม วันนี้รุ่งวิทยาครับ ทำเต็มที่ครับผม
ครับผมขอโชคดีครับ
พร้อมนำชัยชนะกลับค่ายครับพรุ่งนี้ครับ
ครับ
ครับ